แต่ว่าขันห้านั่นขันห้าเห็นซุ่มคนเลี้ยงควายซุ่มเกษตรนี่เพิ่นอยากเลี้ยงควายผมอยากแนะนำเลยผมอยากให้เพิ่นรวยบ่มีหยังดอก
ครับ
ผมว่านั่นคันเว้าตรงๆไอ้หัวหน้าฟังแล้วเนาะ
โอ้ตัว ครับ
คันเลี้ยงควายงาม4 ปีคันบ่เห็นเงินล้านน่ะเหยียบขี่มาเหยียบผมโลดไป เอาเลย
<laughs> ครับ
ผมรับถ้าพ่อใหญ่สีเพิ่นตายผมยอมรับเหยียบขี่มาเหยียบผมเลย
อืม เริ่มไปประกวดพิษณุโลกยังไงก็พอ
ผมไปประกวดพิษณุโลกปศุสัตว์เพิ่นว่าคันผู้ใดเลี้ยงควายยังทุกข์อยู่เลยเอาเสียผูกคอตายเลยว่าซั่นเพิ่นบอก
เออ
ปศุสัตว์ได้ว่าบ่นผมว่าเด้
ครับ
เพิ่นว่าเพราะหยังเพราะเนื้อควายมันบ่ได้กินห้ำมันบ่ได้กินอาหารแนวได้ซื้อเอาแต่หญ้ากับเฟี้ยงมันกินกันแล้วว่าซั่นเพิ่นบอกผมเรียกความนั้นมาจำอยู่นี่ล่ะ
ครับ อืม ครับ
มาคิดว่ามันแม่นความเพิ่นอีหลี
อืม แม่นอยู่ดอกพ่อ
แต่ว่า หันนี่การเลี้ยงควายนี่ผมมีลูกมีหลานผมอยากแนะนำให้เลี้ยงหมดเด้อหัวหน้าเอ้ย
ครับ
เพราะหยังเพราะว่าผมเห็นผมได้แล้วก็บ่ถึงกับรวยดอกแต่ว่ามันหันพออยู่พอกินบ่มีหนี้มีสิน มีเฮียนมีซ่านอยู่ก็ซื้อเงินสดมีรถขี่ก็ซื้อเงินสดหมดทุกของอยู่เฮียนมีเงินสดหมดบ่เป็นหนี้เป็นสิน
อืม ครับ
เพราะหยังเพราะผมนึกแล้วผมก็ศึกษากับคน ว่าเงินเดือนผมบ่มีผมก็กินตามพออยู่พอกินพอมี
ครับ
มันก็เลยบ่เป็นหนี้เป็นสินบ่สร้างหนี้สร้างสินใส่เจ้าของ
อืม
ถึงเป็นหนี้ก็บ่มีปัญญาเสียมาใส่เพราะหยังเพราะมันบ่มีเงินเดือนมีแต่เลี้ยงควายอันนี้ควายมันบ่มันสิขายได้ซุมื้อเด้หัวหน้า มันแล้วแต่จังหวะบัดนี้
ครับ
แล้วแต่จังหวะ
คันผู้อยากเลี้ยงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
ก็ต้องหนึ่งแล้วเราต้องวางแผนให้ดีเนาะพ่อเนาะ
คันบ่วางแผนไปบ่รอดจักอย่าง
ครับ
ผมวางแผนหมดทุกอย่างพอผมเรียนมานำไผเรียนมานำครูบ่แม่นครูอีหลีดอกครูผู้ที่เพิ่นเฮ็ดก่อน
ครับ
กับผู้ที่เพิ่นรวย เพิ่นบอกผมว่าจังซี่ตัวการเลี้ยงควายต้องให้มีมานะต้องวางแผนให้เฮ็ดให้มีความสุขอย่าเฮ็ดให้มันมีอย่าให้มันเป็นทุกข์เป็นครูก็ต้องเรียนครู
อืม ครับ
อยากเป็นตำรวจก็ต้องเรียนตำรวจอยากเป็นทหารก็ต้องเรียนทหารอยากเลี้ยงควายก็ต้องเลี้ยงควาย
ครับ ครับ
มันจังค่อยไปรอดสิมาครัวได้โคเฮ็ดบ่เอาคนเป็นที่ปรึกษานี่ไปบ่รอดเด็ดขาดครับ
อืม
แม้แต่เฮ็ดนาก็ไปบ่รอด ให้คิดเบิ่งคนยืมเงินมาจังซี่มาเฮ็ดนานี่ยืมมาเฮ็ดนาบ่ต้องยืมสลึงนึงบ่ต้องยืม
ครับ
เฮามีทุนหน่อยเฮาเฮ็ดเอา
ครับ
บางคนยืมมาซื้อมาเฮ็ดสวนมันบ่ต้องยืมเฮาปีนี้เฮ็ดไร่นึงปีรุ่นเฮ็ด2ไร่ปีรุ่นเฮ็ด5ไร่ปีรุ่นเฮ็ด10ไร่อย่ายืมแม้แต่บาทเดียวถ้ายืมเป็นหนี้แล้วมันหมุนบ่ทัน
ครับ
เพราะว่ามันบ่แน่นอนราคาปีนี้2บาทปีนี้6สลึงปีนี้3บาทจังซี่
อืม มานะเอาเนาะพ่อเนาะ
มาหน้าเอามีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลายยืมมาเฮ็ดอ้อยก็จะยืมปีนี้บ่แม่นว่าอยู่ซื้อสิเฮ็ดอ้อย100ไร่200ไร่มันก็ขาดทุนตัวเปียงสั่นของเฮาลงทุนหมดน่ะ
ครับ
มันบ่แม่นค่าแรงคนได้หัวหน้ามันเป็นค่าแรงรถเดี๋ยวปุ๋ยเดี๋ยวเสียหญ้าเดี๋ยวไถคนเดี๋ยวฉีดยาเยอะโอ้บ่ไหว
อืม แม่นแม่นครับ
นี่ล่ะผมเลยถือว่าเอาเลี้ยงควายนี่ล่ะแนวมันบ่ได้ฉีดยาบ่หยังฉีดกันนิดๆหน่อยๆเฮ็ดตามกำลังเจ้าของ
เฮ็ดตามกำลังเจ้าของเนาะ แล้วก็ค่อยเก็บไป
ครับค่อยๆเก็บ
อืมก็เลี้ยงควายก็คือกันเนาะ
คอยเก็บ ลูกก็คือกันเนี่ยจบเรียนญาติมากก็บ่ไปเฮ็ดงานนะครับเดี๋ยวมาเลี้ยงควายน้ำพรเนี่ย
ครับ
ครับ
มันได้อยู่บ้านมันถือว่าเป็นอาชีพที่เลี้ยงโตได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ได้แน่นอนถึงบ่รวยก็บ่จนครับถึงบ่รวยก็บ่จน
ครับ อืม
ครับ
บัดนี้เดี๋ยวเฮาสิ พ่อสิพาไปเบิ่งควายนะครับเบิ่งแม่ท้องก่อนเนาะเฮาเว้าประวัติแม่ท้องนี่
ครับ
เป็นจังไดมาจังไดพ่อแม่ท้องนี่
แม่ท้องนี่ผมไปเอามาจาก อำเภอลานสักตัวจังหวัดอุทัยธานี
โอ้ครับ
น้ำไส้นั่นอำเภอลานสักโอ้ผมไปไกลหลายออกจากอุทัยไป63 กิโล
ครับ
ครับ
ตอนนั้นเฮามาอายุเท่าใดครับ
เอามา8 เดือนครับ
โอ้ยานมมา
ครับ8 เดือนเอายานมมาเลย
พ่อซื้อมาเท่าใดตอนนั้น
บ่แพงเด้ครับตอนนั้นซื้อมาแสนกว่าๆเด้
จักปีแล้วครับ
หัวแต่ก็ได้8 เดือนพอแล้วเดี๋ยวนี้มันก็6-7 ปีแล้ว
ก็คือ6-7 ปีที่แล้ว
ครับ6-7 ปีที่แล้ว
โอ้คันว่า6-7 ปีที่แล้วถือว่าแพงเนาะคันค่าเงินตอนนั้นเนาะ
ครับ บ่แพงหลายบ่มีผู้กล้าซื้อ
ครับ อืม6-7 ปีที่แล้วนะครับควายราคาแสน
ครับ ครับ
ถือว่าเป็น โอ้ผมว่า ต้องมักอีหลีต้องศึกษาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเอ้าอัน
เราต้องศึกษาแล้ว
ไปศึกษาเพิ่นซื้อที่ได้40 ไร่เนี่ยผมซื้อ
ครับ
ผมไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงเพิ่น บ่แม่นตัวเพิ่นเว้าซ้ำผู้บ้านข้างเคียงเว้า
โอ
ว่าเพิ่นขาย้ควายได้ซื้อที่40 ไร่ตัวว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้อันเฮาไปซื้อเพิ่นนี่โอ้
ครับ แล้วบัดนี้ผมแล้วว่ากูซื้อสิได้พอ2 ไร่บ่เนาะบัดนี้ผมมาซื้อได้40-50
เออ
ไร่ผมภูมิใจที่สุดในชีวิต
อืมครับ
ผมว่ามันสิได้แต่เพิ่นผมมาคิดว่าผมสิบ่ได้เด้
ก็คูณทางเฮานำเนาะเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็คูณเพิ่นก็ได้นำเฮา
ครับ ครับ ครับ
เฮามาเลี้ยงเฮาซื้อเขามาแล้วเฮาก็มาได้นำเขาอีก
ครับแต่ว่าขันห้านั่นขันห้าเห็นซุ่มคนเลี้ยงควายซุ่มเกษตรนี่เพิ่นอยากเลี้ยงควายผมอยากแนะนำเลยผมอยากให้เพิ่นรวยบ่เป็นหยังดอก
ครับ
ผมว่านั่นคันเว้าตรงๆไงหัวหน้าฟังแล้วเนาะ
โอ้ตัว ครับ
คันเลี้ยงควายงาม4 ปีคันบ่เห็นเงินล้านน่ะเหยียบขี่มาเหยียบผมโลดไป เอาเลย
<laughs> ครับ
ผมรับถ้าพ่อใหญ่สีพ่อตายผมยอมรับเหยียบขี่มาเหยียบผมเลย
อืม ครับ
ถ้าบ่เห็นเงินล้านเนี่ย4 ปีเด้อ
ครับ
4 ปีมันสิได้5 ตัว6 ตัวเด้
ครับ
เพราะแม่มันตัวนึงมันว่า
ครับ
ปี2ก็ลูกอีกปี3ก็ลูกอีกปี4ก็ลูกอีกเนี่ยเอามันเปลี่ยน5 ตัวได้ก่อน4 ปีบัดนี้
ครับ
4 ปีเขาขายตัวละ500,000มันได้2 ล้านกว่าเนี่ยครับ
ครับ
อันแต่ว่าล้านนี่ผมบอกอ่อนๆไว้ซื้อ
ขี้ลายเนาะมันต้องได้แล้วเนาะ
ครับว่ากี่ไร่ไว้ซื้อคันมันงามคันมันบ่งามก็คือว่า3 ตัวแสนเดียวเนี่ยบ่ธรรมดาเด้
ครับ ครับ
คันกล้วยงามมันตี4 ล้าน5 ล้านเข้าไปโอ้400,000 500,000เนี่ยมันอยู่ได้แล้วแต่คันกล้วยบ่งามก็3
อืม
ตัวแสนเดียวเนี่ย
ครับโอ้ตอนนี้
สบาย
เดี๋ยวประมาณ6-7 ปีแล้วไอ้เฮาไปประกวดนี่แชมป์ทุกสนามบ่พ่อ
ครับทุกสนาม
แม่ท้อง
ทุกสนามแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอเศร้าแล้วเดี๋ยวพอเศร้ามา2 ปีแล้ว
โอ้กับ
ปล่อยให้ลูกให้หลานเขาประกวดกัน
ให้รุ่นใหม่ๆเขาได้มีโอกาสเนาะ
ให้รุ่นไม่เกิด ครับ
อืม
เศร้าบ้านนี้เป็นผู้ผลิตบ้านนี่
ครับ
เป็นผู้ผลิต อันนี้พ่อบอกผมซื้อให้ลูกฟังเด้อเนี่ย
ครับ
ลูกเบิ้งรถจังที่นี่แหละพ่อก็ซื้อเลี้ยงมีแต่เลี้ยงควายซื้อหมด
อืม
58ไร่นี่เขาให้ไร่ละล้าน
ครับ
แล้วบัดนี้ทางนี่ล่ะลูกมาปีหน้าสิได้มาทางเส้นใหม่ได้มันก็สิบ่ขึ้นอยู่บ่
ครับ
ราคาที่บัดนี้
เขาตัดถนนใหม่เนาะ
ครับนั่นล่ะมันก็เป็นซั่นล่ะ
อืม
มันก็เป็นจังบุญอยู่ดอก